五个字成语 สำนวนห้าอักขระ 五个字成语 สำนวนห้าอักขระ 十万八千里 สิบหมื่นแปดพันลี้ 十万八千里 สิบหมื่นแปดพันลี้ สิงหลงเซียงจี้จีเหวียน อุปมาว่าห่างไกลกันมากมาย สิงหลงเซียงจี้จีเหวียน อุปมาว่าห่างไกลกันมากมาย 神猴孙悟空一个筋斗就可以翻到十万八千里外。พญาวานรซุนหงอคง ตีลังกาครั้งเดียวไปได้ไกลถึงสิบหมื่นแปดพันลี้ 神猴孙悟空一个筋斗就可以翻到十万八千里外。พญาวานรซุนหงอคง ตีลังกาครั้งเดียวไปได้ไกลถึงสิบหมื่นแปดพันลี้ 现在常以十万八千里来形容差距甚大 ปัจจุบันใช้อุปมาถึงระยะที่ห่างไกลกันมากมายสุดกู่ 现在长以十万八千里，来形容差距甚大。ปัจจุบันใช้อุปมาถึงระยะที่ห่างไกลกันมากมายสุดกู่ แนวคิดที่ว่าซุนหงอคงตีลังกาได้ไกลสิบหมื่นแปดพันลี้ เปรียบได้กับความชั่วร้ายในพระไตรปิฎก มันมีมากมายต่อกันได้ไกลถึงแสนแปดพันลี้ ได้แก่ความชั่วสามประการของร่างกาย ความชั่วสี่ประการของวาจา ความชั่วสามประการของจิตใจ ยกตัวอย่างเช่น การเข่นฆ่าชีวิต การขโมยช่วงชิงทรัพย์ การโกหกหลอกลวงฉ้อโกง ทั้งสามชนิดนี้สามารถแยกย่อยออกไปได้อีกถึงสิบหมื่นแปดพันชนิดทีเดียว ความชั่วร้ายจึงมีมากมายถึงสือว่านปาเชียนหลี่ สิบหมื่นแปดพันชนิด ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ